إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حبيبنا وشفيعنا وذخرنا مصطفى محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรเราทุกคนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ยังให้โอกาส ที่พระองค์ยังให้ สิ่งต่างๆกับพวกเราจนถึงณวันนี้ มีชีวิตอยู่ในวันที่1ของเดือนชะอ์บาน เป็นเดือน ที่อยู่ใกล้กับเดือนรอมฎอนที่ทุกคนคาดหวัง เป็นเดือนที่ มากด้วยสุนนะห์ที่อยากจะเชิญชวน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เดือนชะอ์บานก็ถืออีกเป็นเดือนหนึ่ง ที่เป็น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถือศีลอด มากที่สุดในศีลอดสุนนะห์ เดือนชะอ์บานถ้าพูดถึงชาวซะลาฟเนี่ยก็คือเป็นเดือนของอัลกุรอานเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้เนี่ย นะฮะมีการถือสุนนะห์ของนบีเยอะสุดมีการอัลกุรอานเยอะสุดเพื่ออะไร เพื่อเป็นการขัดเกลาเพื่อความพร้อมที่จะมีขึ้นในเดือนรอมฎอน นะฮะสนิมต่างๆ10 เดือน11 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะได้เคาะก่อนที่จะบริสุทธิ์ก่อนที่มันจะเข้าเดือนรอมฎอน กุรอานที่เคยวางไว้บนหิ้งก็สามารถที่จะหยิบมาได้แล้วเนาะสำหรับคนที่ยังไม่หยิบ นะฮะ ซ้อมกัน วซอซ้อมการถือศีลอดก่อนที่จะเจอบทบาทจริงในเดือนรอมฎอนนั่นเองดังนั้น สุนนะห์สองสุนนะห์หลักนี้ นะฮะถือว่าเป็นการเชิญชวนทั้งตัวผมเองแล้วก็พี่น้องร่วมศรัทธาที่มาร่วมละหมาดณที่นี้ด้วยเช่นเดียวกัน นะเราสัญญาว่าเราจะเริ่มซ้อม ปซ เราจะเริ่มซ้อมอัลกุรอาน ในเดือนนี้ ถ้าเรายังไม่ได้เปิดอัลกุรอานที่ผ่านมา1 เดือนหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนนั่นเองนะครับวันนี้วันที่1ตามประกาศของจุฬาราชมนตรี ทีนี้สำหรับหัวข้อ สั้นๆที่จะมาแลกเปลี่ยนกับพวกเราในวันนี้ เป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของเรา เมื่อก่อน ตอนแรกที่ผมขึ้นมาผมก็พูดถึงในเรื่องของกระบวนการสร้างอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งอยู่ วันนี้ก็จะพูดถึงอีกอวัยวะหนึ่งที่อยู่ในร่างกายเรา เรารู้จักกันดี นะฮะเรารู้จักกันดีหะดีษนบีก็พูดถึงอย่างชัดกุรอานก็พูดถึงอย่างชัดกับอวัยวะนี้เช่นเดียวกัน อวัยวะที่จะพูดในวันนี้ก็คือหัวใจของเรานั่นเอง นะครับหัวใจ เป็นอวัยวะที่สำคัญ ถ้าเราดูในเรื่องของวิวัฒนาการของเรา หัวใจจะเป็นอวัยวะแรกๆร่วมกับระบบประสาทต้นๆสร้างมาตั้งแต่เดือนแรกที่เราอยู่ในครรภ์แม่เรา นี่คือหัวใจ หัวใจเป็นอวัยวะแรกเช่นเดียวกันที่มีการทำหน้าที่แรกเริ่มในเดือนที่สองที่เราตั้งอยู่ในครรภ์แม่เช่นเดียวกัน เห็นไหมฮะพอเราศึกษาลงในระดับของตัวอ่อนตอนที่เราอยู่ในครรภ์แม่ หัวใจมีความสำคัญตั้งแต่แรกเริ่ม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้กล่าวเช่นเดียวกันว่าในร่างกายเรานั้นมีอวัยวะอยู่อวัยวะหนึ่งถ้ามันดีมันก็ดีไปหมดถ้ามันเสียมันก็เสียไปหมดอวัยวะนั้นคือหัวใจ เห็นไหมฮะถามว่าท่านนบีบอกไหมว่ามันเกิดในเดือนที่หนึ่งมันเกิดในเดือนที่สองอะไรต่างๆเป็นภาพรวมเป็นฮิกมะห์หนึ่งที่เราในฐานะที่เป็นมนุษย์นั้นต้องไปหาความรู้มาว่ามันสำคัญอะไรบ้าง อันดับแรกสำคัญยังไงหนึ่งมันเกี่ยวข้องกับการสูบฉีดเลือดของเรา ส่งสารอาหารที่เรากินแต่ละวันนี้ให้กับทุกเซลล์ในร่างกายเป็นเพราะใครหัวใจเป็นคนบีบ สองฮอร์โมนต่างๆนะฮะไอตัวฆ่าเชื้อต่างๆอยู่ในระบบไหนระบบไหลเวียนโลหิตเช่นเดียวกัน และสิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์โลกตะวันตกเนี่ยไม่ค่อยจะพูดถึงคือเรื่องอะไร อีกอันหนึ่งที่เขาเจอที่หัวใจถ้าเราบูรณาการกับศาสนาอิสลามนั่นก็คือจิตใต้สำนึกมันอยู่ที่หัวใจเช่นเดียวกัน บางทีเราอาจไม่คิดไม่ถึงนะฮะว่ามันเกี่ยวตรงไหนวะ ใช่ไหมฮะมันเกี่ยวตรงไหนจิตสำนึกทั้งๆที่เราเรียนมาตั้งแต่ไม่รู้มัธยมไหนพูดแต่เรื่องสูบฉีดโลหิตไปทั่วร่างกายนี่คือหน้าที่ของหัวใจ แต่จริงๆเนี่ยมันคือมีจิตสำนึกอยู่ มีเซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับจิตสำนึกอยู่ที่นี่ นะนี่คือสิ่งที่เราเป็นมนุษย์ต้องศึกษาค้นคว้าอยู่ตลอดเวลาบูรณาการ ให้ถึงว่ากุรอานกำลังบอกอะไร หะดีษบอกอะไรเขาไม่บอกหรอก นะรายละเอียดย่อยแต่ให้ภาพรวมว่าหัวใจคือจุดสำคัญ นะฮะอันนี้คืออันดับแรกเรารู้ว่าจิตสำนึกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอยู่ที่หัวใจ มันขัดแย้งกับความคิดเราเราคิดว่าอะไรจิตสำนึกเราอยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่สมองแน่ ความคิดเราอยู่ไหนอยู่สมองใช่แต่จิตสำนึกอยู่ตรงนี้ หาไม่เจอครับ ถ้าถามว่าวิจัยตะวันตกเขาก็บอกไม่ถูกเพราะเขาไม่บูรณาการกับอะไรกับศาสนา แต่ถ้าเราศึกษาลงไปลึกแล้วก็บูรณาการกับศาสนาเราจะเห็นว่าจิตสำนึกอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าจิตสำนึกเสีย มันก็จะเสียไปหมดเลยเพราะมันคือศูนย์ควบคุมพฤติกรรมเราว่าเราจะเป็นคนดีเราจะประพฤติดีเราจะเป็นคนชั่วเราจะประพฤติชั่วอยู่ที่นี่ นะฮะทีนี้เรามาดูต่อในอายะกุรอานก็ได้กล่าวเช่นเดียวกันในเรื่องของจิตนะฮะจิตสำนึกว่าหัวใจเนี่ยคือตัวการ หนึ่งในนั้นก็คือในอายะที่มีว่าวัลลอฮุอัครจะกุมมินบุตูนิอุมมะฮาติกุมลาตะอกิลูนชัยอันวะญะอะละกุมุสซัมอะวัลอับซารวัลอัฟอิดะฮ์ ละอัลละกุมตัชกุรูน มาช่วงปลาย นะฮะความหมายคืออะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงทำให้พวกเจ้าเนี่ยออกจากครรภ์มารดาของพวกเขา โดยพวกเจ้าไม่รู้อะไรเลยแล้วพระองค์ก็จะทำให้พวกเจ้าเนี่ยได้ยินได้เห็น และที่สำคัญก็คือ ได้มีหัวใจ เพื่อไตร่ตรอง เนาะได้มีหัวใจเพื่อไตร่ตรองนั่นอีกคำตอบหนึ่งว่าจิตสำนึกคำตอบของนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบก็คือมันอยู่ที่หัวใจเพื่อการไตร่ตรอง มันมีหลายเคสในโลกนี้ที่มีการเปลี่ยนหัวใจ เดิมเขาเป็นคนดีเดิมเป็นคนที่ปฏิบัติดีเขามีปัญหาเรื่องหัวใจต้องเปลี่ยนหัวใจเอาหัวใจจากคนชั่วมาเอาหัวใจจากคนที่ทำไม่ดีมาสุดท้ายหลังจากการผ่าตัดเกิดอะไรขึ้นกับเขา กลายเป็นคนอีกคนหนึ่งไป เพราะมันเอา membership หรือ memory chip จากอีกคนหนึ่งเนี่ยมาใส่ในตัวเขา เห็นไหมฮะดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดประเด็นนี้ถ้าหากว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับหัวใจถ้าบอกว่าสมองเราเป็นตัวควบคุมแสดงว่าคนคนนี้เนี่ย ถ้าเปลี่ยนหัวใจปุ๊บแล้วทำไมถึงมาเป็นอีกคนหนึ่งได้หลายเคสที่เกิดลักษณะนี้ นะดังนั้นเราต้องระวังเราต้องดูแลอะไรดูแลทำยังไงดีเนี่ยให้หัวใจเรานะเป็นหัวใจที่ภักดีต่อพระองค์ เป็นหัวใจที่สงบเป็นหัวใจที่รักที่จะกระทำดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องหาคำตอบ นะเราต้องหาคำตอบว่าเราจะหาวิธีอะไรบ้างนะที่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนพอเป็นเรื่องโรคหัวใจโรคอะไรก็แต่ ก็ไปหานู่นไปเสียค่ารักษาเสียค่ารักษานู่นรักษานี่จริงๆเนี่ยอัลกุรอานก็บอกชัดเจนในซูเราะตุรออดูอายะที่ประมาณ28 อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ ด้วยการซิกิรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จะทำให้เจ้านั้นภักดีหัวใจเจ้านั้นสงบนั่นเอง อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ และเราเนี่ยเวลาจะกลับไปหาพระองค์นั้นหัวใจเราต้องเป็นยังไงฮะหัวใจต้องเป็นหัวใจที่สงบผ่องใสหัวใจที่บริสุทธิ์ นี่คือวิธีการง่ายๆนะฮะวิธีการง่ายๆที่มันไม่อยู่ไกลจากเราหนึ่งหัวใจเราสองอัลกุรอานสามอัลฮะดีษแค่นี้แหละ แวดวงอยู่3จุดตัวเรากุรอานหะดีษตัวเรากุรอานหะดีษแค่นี้เราก็สามารถที่จะกลับไปหาพระองค์อย่างสงบสุขได้แล้ว นะฮะอันนี้คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยากจะมาแชร์ในเวลาสั้นๆนะครับในคุตบะห์วันนี้คือ เราจะทำยังไง ให้หัวใจดวงนี้เนี่ยเป็นหัวใจที่ภักดีต่อพระองค์เราจะขัดเกลามันกับอะไรดีเราจะเอาอะไรเข้าไปใน memory ตรงนี้ที่เราบอกว่ามันคือจิตสำนึก เนาะเราชอบไปท่องนู่นท่องนี่แต่ประเด็นในเรื่องของจิตสำนึกเนี่ยเรามองข้ามไปมันอยู่ตรงนี้ลองจับดีๆถ้าตรงนี้ดีเธอจะดีตามแต่ถ้าตรงนี้มันเสียไม่ต้องไปรักษาอะไรมันก็จะเสียทั่วร่างกาย เสียทั่วร่างกายหนึ่งเสียเพราะอะไรฮะจิตสำนึกเราเสียสองเมื่อระบบหัวใจเสียหรือระบบเลือดถ้าตามนักวิทยาศาสตร์ยังไงมันจะทำให้เซลล์ทั่วร่างกายของเรานั้นเสียตามไปด้วยเพราะมันเป็นตัว carry เป็นตัวนำพาสารอาหารเป็นตัวนำพาออกซิเจนเป็นตัวนำกลับมาคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวนำพาฮอร์โมนนั่นแหละคือประเด็นหลัก เราชอบทำลายมัน ทำลายจากหลายสิ่งหลายอย่าง activity ของเราทำลายจากการกินของเราทำลายจากพฤติกรรมของเรา และอื่นๆอีกมากมายที่เรากำลังทำลายโดยเราไม่รู้ตัว บางกิจกรรมไม่ได้ทำลายโดยตรงเนาะ เราทำอย่างหนึ่งมันไปทำลายอย่างหนึ่งแต่มันส่งผลต่อระบบหัวใจเรา ลองไปหาดูว่าคืออะไรบางครั้งถ้าผมพูดตรงนี้มันจะเกิดความขัดแย้งหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เอาง่ายๆยกตัวอย่างเผื่อเห็นภาพ การสูบบุหรี่ของเรา เราสูบบุหรี่เข้าไปสูบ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 ไอ้คาร์บอน patch เนี่ยสารเคมีที่มันเป็นผลเสียมันไปสะสมที่ปอดเราอะ แล้วปอดเราทำหน้าที่อะไรแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ที่บริเวณถุงลมปอดนะ แล้วถ้าเอาคาร์บอนไปคาร์บอนไปคาร์บอนไปสะสมไปจนการแลกเปลี่ยนมีปัญหา มีผลไหมฮะกับอวัยวะอื่นๆมีสิเซลล์เราจะรับออกซิเจนยังไงเซลล์จะรับสารอาหารอะไรยังไงบ้าง คำตอบว่า ควันบุหรี่สิ่งต่างๆที่เป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันกำลังทำลายสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างให้มากับเราอย่างสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือหัวใจ ผมไม่ได้บอกณตรงนี้ผมไม่กล้าฟัตวาผมไม่ได้จบศาสนาโดยตรงมาบอกว่าบุหรี่จะฮารอมอะไรก็แต่ผมแค่เอาวิทยาศาสตร์มาบอกกับพวกเราว่าเมื่อไหร่ก็ตามควันบุหรี่มันไปอยู่ในปอดมันจะไปสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆหนึ่งในความคิดผมในฐานะวิทยาศาสตร์ผมจะบอกว่าเรากำลังทำลายความเป็นมนุษย์ในความที่อัลลอฮ์เนี่ยสร้างมาอัฮซันตักวีมนั่นเอง อัลลอฮ์สร้างมาสมบูรณ์แบบเรามาทำลายเรานึกภาพดูซิเราจะบาปไหม แค่นั้นเองคำถามผมในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ส่วนในฐานะที่เป็นศาสนศาสตร์ผมจะมอบให้กับผอ.เจลอในฐานะผอ.สถาบันเป็นคนอธิบายต่อ ถ้าท่านมีโอกาสผมบอกแค่นั้นเองในฐานะวิทยาศาสตร์มองว่าเมื่อไหร่ก็ตามความร้อนไปสะสมเลือดมีการเปลี่ยนแปลงในการไหลเวียนการแลกเปลี่ยนเราบาปไหมที่เราทำลายปอดเราแค่นั้นเองคำถามส่วนที่เหลือคำตอบเราจะบอกว่าเรามักรุฮ์เราจะบอกว่าฮารอมเราจะบอกว่าซุนนะห์เชิญหาคำตอบต่อไป ผมไม่กล้า ผมจบมาด้านนี้ผมก็สามารถแค่เปรียบเทียบให้เห็นภาพแค่นั้นเอง นะครับดังนั้นเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ในช่วงวันแรกของเดือนชะอ์บานอยากจะฝากเราในเรื่องของหัวใจกอลบุนซาลีมนะทำยังไง นะครับอันนี้คือเล็กๆน้อยๆในช่วงของคุตบะห์แรกนั่นเองอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. พี่น้องศรัทธาทั้งหลายเหลือเวลาประมาณ4นาทีผมขอสรุปสั้นๆนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นบุคคลที่ประเสริฐเป็นบุคคลที่หาความผิดไม่ได้ถูกลบล้างความผิด แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่เคยที่จะหยุดในเรื่องของการดุอาเพื่อให้จิตใจของเขานั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องตลอดเวลา เราเคยฟังหะดีษเราเคยท่อง ดุอาหลายดุอาเช่นอัลลอฮุมะยามุกอลลิบัลกุลูบซับบิตกอลบีอะลาดีนิก ดุอานี้มาจากไหนก็คือนบีดุอา นบียังขอดุอาเพื่อให้จิตใจของท่านเนี่ยสงบ นะอัลลอฮุมะยามุกอลลิบัลกุลูบซับบิตกอลบีอะลาดีนิกให้มั่นคงกับศาสนา ในบทหนึ่งของ ดุอาเช่นเดียวกันนบีถามถึงอะไรฮะขอถึงอัสอัลุกะกอลบันซาลีมัน ขอถึงเรื่องอะไรหัวใจเช่นเดียวกันนี่ขนาดเป็นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราล่ะ มากมายก่ายกองที่เกิดขึ้นณวันนี้จากงานของเราทุกคนระดับเดียวกันหมดในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมคนที่มีความจำเริญหรือว่าคนที่มีความ อิกรอมนะฮะในสายตาของพระองค์อัลลอฮ์นั่นคือใครครับคนที่มีใจที่ตักวาเรามีโอกาสหมดวันนี้มีหลายระดับมีผู้บริหาร มีผู้ที่เป็นนักศึกษามีจากข้าราชการส่วนอื่นๆมีจากที่ทำหน้าที่ก่อสร้างทุกคนคุณไม่ต้องห่วง ว่าเราน่าจะต่ำต้อยเนาะไม่ครับ อัลลอฮ์ดูที่นี่อัลลอฮ์ไม่ได้ทรงดูที่รูปร่างหน้าตาอัลลอฮ์ไม่ได้ทรงดูที่ เงินที่เรามีฐานะที่เรามีแต่อัลลอฮ์ทรงดูที่หัวใจเราและการปฏิบัติดีของเราดังนั้นเราในช่วงวันนี้สั้นๆเพื่อเป็นการเตือนผมเองและพวกเราทุกคนถ้ามันเป็นข้อดีเรามาแก้ไขปัญหาในเรื่องของหัวใจของเราทำยังไงให้หัวใจของเรานั้นเป็นกอลบันซาลีมาอย่างที่นบีขอมายาอัลลอฮ์มายามุกัลลิบูซะบิสกอลบีอะลาดีนิทำยังไง หาวิธีการอัลกุรอานซิกรนึกถึงอัลลอฮ์แต่น่าเสียดายเนาะเราส่วนใหญ่นึกถึงอัลลอฮ์ตอนไหนตอนเวลาละหมาดนึกถึงอัลลอฮ์ตอนไหนตอนที่เราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนที่เหลือนอกจากนั้นตัวใครตัวมัน แค่นั้นแหละคือพวกเราวันนี้เรากลับมากันก่อนที่เดือนรอมฎอนจะมาถึงเป็นเดือนที่ทุกคนบอกว่าประเสริฐเราจะแก้ปัญหายังไงให้ชีวิตของเรานั้นสงบและเราจะกลับหาพระองค์ด้วยหัวใจที่ภักดีต่อพระองค์นั่นเอง นะครับอันนี้คือสั้นๆที่จะคุตบะห์แล้วก็ฝากตัวผมเองแล้วก็พวกเราทุกคนในวันนี้อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินกุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอันซุรอิควานัลมุสลิมีนฟีกุลมะกานอัลลอฮุมะอันซุรอิควานัลมุสลิมีนฟีกุลมะกานอัลลอฮุมะอันซุรอิควานัลมุสลิมีนวัลมุจาฮิดีนมุสตะฎอะฟีนฟีกุลมะกานربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أقيموا الصلاة.